หนึ่งคือตอนนี้คือรอบแรกที่มีข้อพิพาทกันระหว่างไทยกับกัมพูชา คือมันมีการเคลื่อนไหวของพ่อลูกตระกูลฮุนเซนเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งแล้วก็เกือบทุกวัน แต่รอบนี้การเคลื่อนไหวของสองพ่อลูกมันน้อยมากหรือแทบไม่ได้โพสต์เลย ตรงนี้ท่านรังสีมองว่าเขากลัวหรือว่าเขากำลังเกรงใจอะไรบางอย่างหรือว่าหาทางลงไหมฮะ
ฮุนเซนกำลังตกที่น่าลำบากเพราะหนึ่งเศรษฐกิจภายในประเทศพังสองการสู้รบที่ผ่านมาเสียหายเยอะ กำลังพลเขาเนี่ยถ้ารวมทั้งสองสองสมรภูมิตั้งแต่ห้าวันสี่คืนในครั้งแรกแล้วถึงบัดนี้สิบแปดวันเนี่ย กำลังพลก็เสียชีวิตหลักหมื่น อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกทำลาย เยอะแล้วก็พื้นที่อธิปไตยที่เขาเคยคุย
ด้วยความที่มันมีการยิงอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับมีการใช้อาวุธมีการใช้กระสุนแล้วในมุมมองของชาวโลกมองว่ากัมพูชาเนี่ยมันเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่ได้มีเงินมากมาย
ครับ
ตรงเนี้ยเขาไปเอาเงินมาจากไหนในการยิงอาวุธสู้ต่อเนื่องกับไทยเกือบสองอาทิตย์ตรงเนี้ย
ผมผมเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ เหลือจากการปะทะเราครั้งแรก เพราะอย่าลืมว่าทุกประเทศเนี่ยก็ต้องมีการสะสมอาวุธนะครับแล้ว
นับถอยหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคุณผู้ชมหลังจากมีการลงนามสนธิสัญญาระหว่างผู้บริหารระดับสูงของกองทัพทั้งสองประเทศก็คือไทยกับเขมรซึ่งแน่นอนว่าฝั่งไทยเราเนี่ยคุณผู้ชมนำโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านของเขมรเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเช่นกันก็คือเตเซหาลูกของเตียบันซึ่งมีการลงที่สัญญาเนี่ยหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อยคือเมื่อวานที่ผ่านมาและจะมีการประเมินสถานการณ์ต่ออีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงจากหลังจากที่มีการลงนามนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าถ้าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังนิ่งอยู่แต่แน่นอนว่าเขมรเนี่ยคุณผู้ชม มันเชื่อใจไม่ได้ ครั้งก่อนที่มีการถอยกันไปมีการยุติการยิงปัน ก็ปรากฏว่ามันก็ไปเสริมอาวุธ หลากหลายชนิดเลยคุณผู้ชมและกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ต้องบอกว่าสร้างความเสียหายให้กับไทยเนี่ยมากที่สุดก็มีการเติมกระสุนอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่าฝั่งไทยเราก็มีการวางแผนวางยุทธการทหารหรือว่าวางกองกำลังของเราได้อย่างดีเยี่ยมมีการทำลายจุดต่างๆที่มีการซ่องสุมกำลังเนี่ย มากมายและหลายจุดมากๆคุณผู้ชมซึ่งวันนี้แน่นอนว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการเขาดาวกันเจ็ดสิบสองชั่วโมงปรากฏว่ามันเกิดข่าวลือแปลกๆคุณผู้ชมซึ่งเพจดาวแปลกแฉกเนี่ย ได้มีการรายงานแบบนี้นะคุณผู้ชมว่า รอบสามเนี่ยอาจจะมา ข่าวว่าเครื่องบินขนส่งเนี่ยริวชินของทะเบียนอันตรายจากเบลารุสบินอ้อมน่านฟ้าไทยลงจอดเขมร หลังข้อตกลงหยุดยิงจับตาพิรุธขนอาวุธจรวดนำวิถีซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมข้อมูลตรงนี้มันก็มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าเครื่องบินที่มันบินอ้อมมาเนี่ย จากไทยข้ามไทยมาลงเขมร และจะมีการเสริมอาวุธเนี่ยจริงหรือไม่ซึ่งผมก็ไปดูเครื่องบิน ไอ้ตัวเนี้ยริวชินเนี่ยคุณผู้ชมของเบลารุสว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะขนอาวุธ กลับมาได้มากมายขนาดนั้นจริงหรือไม่อันนี้คือภาพของเครื่องบินริวชินคุณผู้ชมจริงๆมันก็เป็นเครื่องบินที่ ปกตินะถ้าดูจากภาพ คือเป็นเครื่องบินที่เป็นลำใหญ่ก็จริงแต่ถ้าจะซ่องสุมหรือขนอาวุธเนี่ย ก็มองว่าเฮ้ยมันยังเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแต่เราจะตัดประเด็นแบบนี้ออกไปไม่ได้เพราะเขมรเนี่ย มันเชื่อใจไม่ได้พูดกันตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมฮะ ประเทศแบบนี้ มันไม่เคยให้เราเนี่ยวางใจหรือเชื่อใจได้แม้แต่ครั้งเดียวดูแค่ตัวผู้นำก็รู้คุณผู้ชมว่าเชื่อถือได้หรือไม่ได้คุณผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเชื่อไหมว่าเขมร อาจจะมีการขนอาวุธที่เป็นการต่อต้าน fสิบหก นะคุณผู้ชม การคือมีการรับมือเนี่ยกับ fสิบหก ของไทยเราหรือไม่คุณผู้ชมคิดว่าเขมรมันจะมีตังซื้อไหม ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนี่คือข้อมูลที่ลองไปหาดูแบบคร่าวๆคุณผู้ชมซึ่งทีนี้ เพจทางรถไฟสายมรณะ เขามีการวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะคุณผู้ชมซึ่งถึงแนวรบเจ็ดสิบสองชั่วโมงต่อจากนี้ว่ามันจะมีการ เปิดแนวรบครั้งที่สามหรือไม่ ซึ่งเพจทางรถไฟสายมรณะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมว่า เขมรจะยิงกับเราเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้หรือไม่ ส่วนตัวคิดว่าไม่มีการยิงเพราะที่ผ่านมาทหารเขมรเสียหายหนักมาก ทั้งทหารที่ตายไปก็มาก ทหารหนีทัพก็เยอะทั้งหนีหายและจำจำหน่ายป่วยและเจ็บเจ็บทั้งป่วยจริงและป่วยทิพย์การหยุดยิงครั้งนี้ สิ่งที่ทหารเขมรทำได้คือรีกรุ๊ปปรับกำลังใหม่เสริมกำลังฟื้นฟูความแข็งแรงของที่มั่นซ่อมแซมอาวุธที่เสียหายส่งยุทธปัจจัยและยุทธปกรณ์เนี่ยไปยังแนวหน้าแค่จัดกำลังใหม่โดยไปไล่กวาดต้อนเนี่ยพวกเอาพวกหนีทัพกลับมาพวกที่ป่วยทิพย์ออกจากโรงพยาบาลฝึกทหารใหม่ที่กำลังน่าจะเพิ่งเสร็จการฝึกไปก็คงต้องรอเวลาอย่างที่ไวที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนเขมรมันไม่กล้ายิงหรอกครับ เพราะมันยิงเท่ากับว่ามันลนหาที่มีแต่เสียกับเสียเสียที่หนึ่งก็คือสถานการณ์ของเขมรเป็นรองทหารไทยมากถ้าเปิดภายในสามวันหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้เท่ากับว่าการรุกคืบของทหารไทยก็จะดำเนินการต่อเนื่องต่อไปเขมรที่ถูกตัดเส้นทางส่งกำลังตลอดจนอาวุธยุทธปัจจัยต่างๆก็ยังส่งไปไม่ถึงแนวหน้าเลยรบต่อเท่ากับตายโมเมนตัมเนี่ยการรบยังอยู่กับฝ่ายไทยครับ เสียที่สองในเวทีโลกคือถ้าเขมรเปิดเขมรจะถูกนานาชาติมองว่ามันเป็นประเทศอันธพาลยิ่งซ้ำเติมมุมมองในแง่ลบของกัมพูชามากนอกจากมันจะบอกว่าไทยยิงก่อนแต่ถึงอย่างไร มันจะมันก็จะกลับไปที่ข้อแรกที่ทางไทยได้เปรียบมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันไม่ยิงหรอกครับใครที่หวังอย่าหวังเลยแต่หลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปพอมีโอกาสครับแล้วประกอบเนี่ยกับมีกระแสข่าวเครื่องบินจากเบลารุส มาอาจจะมีการเติมของให้เขมรหลังหยุดยิงไม่นานก็เอาเป็นว่าถ้าครั้งหน้ารบกับเขมรครั้งที่สามแล้วมันมีอาวุธดีๆที่มาต่อกรกับเราทำให้ทหารประชาชนเราได้รับผลกระทบ ก็ให้จดจำบิ๊กรวยผู้เป็นเพื่อนกับภูมิถวยนี่ไม่รู้ใครนะคุณผู้ชมที่ต่างวิ่งหิ้วไข่สองลูกไปลงนามหยุดยิงและก็อย่าลืมหนังหน้าพวกนั่นที่นั่งในสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีอนุทินเนี่ยเป็นประธานด้วยนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นที่ผมพูดมาจริงเขมรก็มีการเปิดรุกกับเราครั้งที่สามหลังจากนี้ไปหากมีอาวุธชนิดใหม่ๆเนี่ยเสริมเข้ามาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เพจทางรถไฟเนี่ยคุณผู้ชม ได้มีการวิเคราะห์ว่าในในในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้ มองว่ามันยังค่อนข้างเกิดได้ยากมากๆเนื่องจากว่าเขมรมันโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดคุณผู้ชมถูกตัดกำลังและต้องบอกว่าสิ้นสภาพทางการทหารเนี่ยอย่างปฏิเสธไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ก็คอยดูจับตาเครื่องบินจากเบลารุสดีๆนะคุณผู้ชมว่ามันจริงหรือเปล่ามันสามารถบินข้ามจากไทยไปเขมรและเสริมอาวุธแต่จากเครื่องบินเนี่ย มันก็ยังค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากซึ่งทีนี้คุณผู้ชมผมอยากจะให้ไปฟังเสียงพลเอกรังสีซึ่งท่านเนี่ยชัดเจนมากว่าที่ประชุม จี บี ซี ที่มันผ่านมาจนมีการลงสนธิสัญญาเนี่ย มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่ามันก็แก้ไม่ได้จริงๆเพราะอะไรคุณผู้ชม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ไม่ว่าจะเป็นเตียเซียฮาเป็นเตียบันหรือจะเป็นใครก็ตามแต่ที่เป็นนอมินีตัวแทนมาประชุม จี บี ซี และมีการลงสนธิสัญญาเนี่ย มันเป็นเพียงหุ่นเชิด มันเป็นเพียงนอมินีมันเป็นเพียงตัวแทนของฮุนเซนซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้มันจะมาลงสนธิสัญญาในตัวมันอาจจะอยากหยุดยิงจริงๆก็ได้นะคุณผู้ชมสำหรับพวกหุ่นเชิดแล้วก็พวกนอมินี แต่คำสั่งเดียวก็คือฮุนเซนเนี่ย ถ้ามันบ้ามันกล้ามันบ้าบิ่นอีกครั้ง บอกอยากจะรบอยากจะยิง สุดท้ายพวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็ต้องถวายหัว เพราะต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขมรมันขึ้นอยู่กับฮุนเซนคนเดียวเลยฮะ ฮุนเซนมันคิดจะยิง มันก็ยิงไอ้ที่ประชุมไม่มีประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่ท่านรังสีเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ไว้เราลองไปฟังเสียงดูนะฮะ
คือเขา นัดเจรจาเนี่ยเพื่อซื้อเวลา แล้วก็ปรับแผน เพราะนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือวันนี้เราจะต้องทำให้เขาสิ้นสภาพภัยคุกคามให้เร็วที่สุด
กลุ่มที่มาประชุม จี บี ซี ของกัมพูชาอยากจะถามในมุมมองของท่านรังสีว่า กลุ่มเนี้ยคุณเซนทราบคุณเซนรู้ไหมฮะว่าส่งมาเนี่ย
ไม่มีอำนาจตัดสินใจ นะฮุนเซนก็ส่งมาเป็นนอมินีแล้วถ้าเกิดไม่ถูกใจฮุนเซนฮุนเซนก็จะสั่งยกเลิกและไม่ปฏิบัติตามแล้วก็จะทำตามที่ฮุนเซนคิด
อีกมุมหนึ่งคือตอนนี้คือรอบแรกที่มีข้อพิพาทกันระหว่างไทยกับกัมพูชา คือมันมีการเคลื่อนไหวของพ่อลูกตระกูลฮุนเซนเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งแล้วก็เกือบทุกวันแต่รอบนี้การเคลื่อนไหวของสองพ่อลูกมันน้อยมากหรือแทบไม่ได้โพสต์เลยตรงนี้ท่านรังสีมองว่าเขากลัวหรือว่าเขากำลังเกรงใจอะไรบางอย่างหรือว่าหาทางลงไหมฮะ
ฮุนเซนกำลังตกที่น่าลำบากเพราะหนึ่งเศรษฐกิจภายในประเทศพังสองการสู้รบที่ผ่านมาเสียหายเยอะ กำลังพลเขาเนี่ยถ้ารวมทั้งสองสมรภูมิตั้งแต่ห้าวันสี่คืนในครั้งแรกแล้วถึงบัดนี้สิบแปดวันเนี่ย กำลังพลก็เสียชีวิตหลักหมื่น อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกทำลาย เยอะแล้วก็พื้นที่อธิปไตยที่เขาเคยคุยนักคุยหนาว่าเขาลุกได้เนี่ยเรายึดคืนได้หมดเพราะนั้นฮุนเซนแพ้แบบราบคาบ
แล้วในมุมมองของท่านมองว่าฮุนเซนและก็ความรู้สึกต่อประชาชนต่อกัมพูชาคือตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาคือคนมองว่าหาทางลงประชาชนบางส่วนก็อาจจะไม่ยอมรับฮุนเซนกำลังเสื่อมอำนาจมุมนี้ท่านมองว่าฮุนเซนเสื่อมอำนาจ
คือวันนี้ฮุนเซนเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งคือนับถอยหลังเพราะว่าทั้งมหาอำนาจทั้งสหรัฐทั้งจีนก็ไม่เอาฮุนเซนเพราะเราเห็นว่าอะไรสหรัฐสนับสนุนสมรังสี ทางจีนเขาสนับสนุนเตียบันกับเจ้าฟ้าจักรวุฒิ นะประชาชนในประเทศตอนนี้ตกในที่นั่ง คือข้าวยากหมากแพงตกงานว่างงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำประเทศกัมพูชาที่บริหารประเทศล้มเหลว เพราะนั้นวันนี้ฐานะฮุนเซนนี่ก็เปรียบเสมือนว่า จะไม่ใช้จะไม่โดนมหาอำนาจล้มก็อาจจะโดนประชาชนในในประเทศลุกฮือขับไล่
ครับอีกมุมหนึ่งคือด้วยความที่ประชาชนเนาะบางส่วนก็ยังเป็นเหมือนเหมือนจะสนับสนุนฮุนเซนแต่บางส่วนเนี่ยก็เหมือนว่าเฮ้ยพอได้ไหมหาทางลงให้กับประเทศได้ไหมคืออีกมุมหนึ่งที่อยากจะถามคือด้วยความที่มันมีการยิงอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับมีการใช้อาวุธมีการใช้กระสุนแล้วในมุมมองของชาวโลกมองว่ากัมพูชาเนี่ยมันเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่ได้มีเงินมากมาย
ครับ
ตรงเนี้ยเขาไปเอาเงินมาจากไหนในการยิงอาวุธสู้ต่อเนื่องกับไทยเกือบสองอาทิตย์ตรงเนี้ย
ผมผมเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ เหลือจากการปะทะเราครั้งแรก เพราะอย่าลืมว่าทุกประเทศเนี่ยก็ต้องมีการสะสมอาวุธนะครับแล้วที่เขารบกับเราตอนที่ห้าวันสี่คืนเขาไม่ได้ใช้กระสุนเยอะ แต่งวดนี้เขาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เยอะผมเชื่อว่าเป็นอาวุธล็อตสุดท้ายของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ส่วนที่เงินสนับสนุนเนี่ยประเทศยากจนแบบกัมพูชาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเขาจะมีประเทศเขาจะมีเงินเหลือสะสมพอที่จะรบกับเราได้ระยะเวลานานรวมทั้งพวกสแกมเมอร์นะที่ตอนนี้มีข่าวว่า ให้การสนับสนุนกับฮุนเซนเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอาจจะมีการสนับสนุนในช่วงแรกแต่เมื่อเขาเห็นว่าฮุนเซนหมดอนาคต ไอ้พวกสแกมเมอร์มันก็ต้องทิ้งฮุนเซน
ทีนี้ขอผมถามต่อในมุมที่ท่านเนี่ยเคยเป็นเขาเรียกว่าผู้บัญชาการแล้วก็เป็นทหารระดับสูงของประเทศไทยเนี่ยอยากจะถามท่านว่าในมุมมองของทหารที่เสียชีวิตคือผมมีโอกาสได้คุยกับผู้พันเบิร์ดเขาก็กองทัพเนี่ยเขาก็มีการประเมินอยู่ตลอดว่าทหารเนี่ยถ้าเสียชีวิตประมาณนี้ไทยอาจจะต้องพอในมุมของท่านเนี่ยมองว่าหลังจากที่ทหารเราเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเนี่ยท่านมองว่าเฮ้ยมันควรจะไปสิ้นสุดหรือว่าจบที่ตรงไหนครับ
คือแบบนี้อัตราส่วนของการเสียชีวิตระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ย อัตราส่วนมันต่างกันเยอะ ประมาณ หนึ่งต่อห้าร้อย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ฮะคือเสียงของท่านพลเอกรังสีนะคุณผู้ชมหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจที่มีการมองว่าที่ประชุม จี บี ซี หรือว่าสนธิสัญญาอะไรก็ตามแต่ กับประเทศแบบนี้มันเชื่อไม่ได้คุณผู้ชมทีนี้ไปทิ้งท้ายกันหน่อยก็เป็นภาพ ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะแล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก ของเหล่าทหารกล้าที่เราเนี่ย เคารพพวกท่านอย่างสุดหัวใจจริงๆที่ยอมเสียสละ ในสมรภูมิต่างๆที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมอยากให้ดูภาพพวกนี้ฮะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากมีการ หยุดยิงนะคุณผู้ชมและจับตาดูสถานการณ์อีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง ก็คือทหารกล้ากลุ่มนี้ เขาได้พักผ่อน เขาเหน็ดเหนื่อยคุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้ว่า รบกันมาเกือบยี่สิบวันเนี่ยความอ่อนล้าความเหน็ดเหนื่อยมันย่อมมีปฏิเสธไม่ได้แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือภาพที่เขา ต้องการมากที่สุดก็คือการนอนหลับ ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งและแน่นอนว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะปีใหม่ พอมีการหยุดยิงในช่วงนี้เหล่าทหารกล้ากลุ่มนี้เนี่ยคุณผู้ชม ก็จะได้กลับไปหาครอบครัวกลับภูมิลำเนา หลังต่อสู้ศึกเนี่ย มาอย่างยาวนานนี้เป็นภาพน่ารักน่ารักที่เอามาทิ้งท้ายคุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ก็จับตาและก็เขาดาวนะคุณผู้ชมสำหรับเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือต้องนับจากที่มีการลงนามสนธิสัญญาหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่าเขมรเนี่ย มันเชื่อใจได้ไหมแต่ลึกๆผมบอกเลยว่า มันเชื่อใจไม่ได้จริงๆฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ